สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนทุกคนทุกคนสมองสบอน ตามรับชมสองสาวบัวไล อ้าวคนไหล นี่ฮะสิไปแก่หน้าพี่น้องเอ้ย ก่อนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อาสิไปตักน้ำส่างแก่น้ำพี่น้องเอ้ย โอ้เจอกับถ้าเจอไปก่อน โอ้รถคันน่ะก็มา ตักน้ำสางเขาก็อยู่ปูนพี่น้องเอ้ย ลมพอ แล้วก็สิไปกับ เขาเจอนางมี เจอนี่ ตกข้างหน้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
พากันมายัง
มาตักสาง
ตักน้ำส่างป๊าด พอได้เห็นแต่ว่าพี่น้อง ใสอีหลีพี่น้อง
อุ้ยมีเสียตัวหนึ่งอยู่พวกหนึ่ง
ใสงามขนาด อืม ใสงาม โพดโพพี่น้องเอ้ย โพดโพบงโมกแต้งขึ้นมางามแท้อันนี้นะ ถอยถอย แต่เฮิงแล้วบ่ได้มา
หยุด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  หยุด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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วหมดไม่เราไม่ได้เรา
เอาไม้กะติเลย
ยับไม่กาดมาอีกเจ้ย ยับไม่กาดมาอีก
เอาใส่ตีรถนั่น เอาใส่ตีรถนะครับ
หลังรถ
ข้างหลังตัว ป้าน้ำคือมาใส่งามแทนพี่น้อง
เอาเรื่องบ่
โอ้
ฮะ ปีนเออตักเธอไม่
สมงามแท้เนี่ย
อย่าตก
เฮามาสองพุยพี่น้อง
มัน โอ้เอามาเยอะ
ยังจะตีงูบ่นะ
คนหน้าธรรมศาสตร์
ใช่
เดี๋ยวนะ
อืองู งูก็มีพี่น้อง
คนหน้าธรรมศาสตร์
เห็นแต่หัว ค่อยๆเด้อย่านมันอันน่ะ
ได้
ไปค้นน้ำหนอง
ไปตั้งอยู่ไส
ใสงามขนาดพี่น้อง เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อเลยเป็นอาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย โหน้ำสมงามแท้
เหียเอาไป
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเลิกเด้อ
เออ เอาเชือกมันวะ
น้องคิดลงตักก่อนจ้ะ
เหียเหีย
อย่าให้มันขุดได้ อย่าให้มันขุด
มัดแล้วยุ่นไปแล้วบ่ตัก
บ้า ถ้าสิมัดโยนมามันก็ขุดแต่ว่าเฮ้ย
เอามามัดอันน่ะกับกูอ๋ออ๋อ ลง
อย่าเพิ่งตักใส่นี่นะ
ยังบ่ได้ตองสั่ง
ตักซะก่อนบ่ตักซะก่อนบ่ ขอใหญ่มันไหลลงนี่ตักขึ้นอันพูดซะก่อนอย่าเพิ่งร้อยอย่าเพิ่ง ตักขึ้นก็พูดซะก่อน
เออ มาลูกสิกิน กินนี่ ไอ้ต้องนะ ต้องกินนะ อ่ะ ต้องใส่ปากให้เยอะ
เด้อพี่น้องเด้อ ตักน้ำสาก ตรงอันนี้ไม่เหมือน ต้องเราก็เอาติ๊กตรงนี้ไม่เหมือน
เอากระติกตรง
อันนี้ก็ปัญญา
มาเลยยา
ได้ดิ
เอาเลย พอแล้ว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 
มาคิดออกมา
เอาโตโตโตยา
มาเจ๊ เจ๊ครับ
ได้มาจีละ อือโยเอาซะ เอาไปเลย เอาเอามาเอา
โอ้ย หลาย
ต้องไปเลย
เด้อพี่น้อง ตักน้ำ สร้างไว้กินพี่น้องเอ้ย
มึง
ใช้งานแต่แต่
ไปเด้อ
โอ้ ได้บ่ เราไม่อยากมันต้องมี
หลบผู้เอ็ดเอ็ด บ่เอาอัน ไม่แล้วมาห้องตีน
ห้องที่ในห้องอันเดียว เอาเลยเพื่อนได้สิ
ตัวไม่ก็ต่ออันนี้มันไปบ่
มาเข้ามาใกล้ๆนะ
อืม
ตักน้ำพี่น้อง
อยากนะเอาใบตอง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
หมักสด
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
เด็กแบบอยู่เลย ทางด้าน
แต่ว่าน้ำมีหลายเติบอยู่ของเขา
สิเบิดบ่ สองสามรถมันก็บ่เบิด
นี่ไม่ทำ เขาเอียง ทำไม รู้เลย
พักอันอันสักก็ร้อยพักสักก่อน
รู้เลย
ตอนนี้ให้น้องมี่หิวเปลี่ยนมาซะ สองพุยพี่น้อง พุยนี่ กำลังสิเต็ม
ลบลงลบลงได้บ่
มันเจือนบ่ ขี้ดินเริ่มเจือนนะพี่น้องเอ้ย น้ำก็ใสงามขนาด คือน้ำมะพร้าวนี่ พอเจอตอนนี้หอบแล้วพี่น้องเอ้ย
หมดหลาย
เหนื่อย เหนื่อยแห้ง เหนื่อยแห้งร้ายไปสิ
เอาซะเลย
ยังเหลืออีกสองหาม
เจ็บ
ตอนนี้ถามว่าหอดไซแล้วสันเมื่อย
เอาใบมันมาให้กูนั่นใบให้เดินไป
พอเจอสิเป็นลมเลยพี่น้อง เต็มขักบ่ อันไม่เสียบมันต้นอะไรก็ออกใช่ เพิ่นสิลงไปยังเนาะนางขีดเพิ่น เพิ่นสิขาสัตว์ลงหัน
ก็ตกลงนี่เขาสิให้เพิ่นสาน้ำ เขาสิให้เพิ่นเอาจักรมาดูดมาให้ได้
เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำใสงามขนาด
นะ
เต็มแล้ว
ว่าแต่นั่นแหละ
เต็มแล้วสองพุย เหลือแต่ตัวนี้ เหลือแต่อันนี้ จักตุกค่ะสองสี่หกตุกหกตุกพี่น้อง ถือว่าถ้าเต็มตัวนี้ค่ะก็สิได้กองอีก เต็มตัวนี้ค่ะก็สิไปลงไปก็
เนี่ย มาล่างก่อนบน
ถอกเอาโลด ใส่งามไปแต่แสบเย็นดีพี่น้องใส่อู
จับดึงไว้
จับยึงขึ้นเลย
มันจึงบ่อัน จะออกไว้
เอาเสือขาพี่น้องตัดตัดแล้วก็ไม่เห็ดเป็นบ่วงแล้วมาตองน้ำ หน่อยๆคนหน่อยๆพนว่ากระทั่งบักใหญ่ เพื่อสิหาเมื่อได้ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เช้าเมื่อแล้ว
เช้าเมื่อบ่ ป้าด เช้าเมื่อว่าสิ
พอบ่
เมื่อก็สิได้ต้องอย่างนี้แหละ
แม่แก่กับผู้อย่างเยี่ยแม่แก่แต่มันก็ฆ่ากับผู้นี่
อืม อืม แกเอาแล้วมันจังไดละกินหลายเถื่อ ออกไม่ร้อยเอาไหม พูดนะเมืองแน่ขีดนะ
มีค้านก็เลยอ่อนซะ
อืม มีข้านอ่อนผ่านว่ากระทั่งบักใหญ่ๆ
หน้าก็คือดำเลยบ้าง
พี่น้องเอ้ยหาบเป็นกระถาง
นี่นี่ใครอยากได้เฮ็ดนะมานี่
หาบกระถางหนึ่ง
ไอ้เตี้ยว
เพื่อนน่ะอยู่พูด อยู่ไกลๆ
ใครอยากได้เฮ็ดนี่นี่
เศร้าเมื่อแล้วอะ
ไอ้เตี้ยวใครอยากได้เฮ็ดนี่ เฮ็ด ใครอยากได้เฮ็ด
หมวก หมวกออกเฮ็ดบ่
อืม
ไปพี่น้องเฮาสิได้เมื่อเลยพี่น้องของเฮาก็แล้วเรียบร้อยเลย
นั่น
แล้วเรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง
เหมือนสาวกัน
อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าดบวกเขาเจอไอ้นะพี่น้องเฮ็ดขึ้นเลย ขึ้นล่าเลยพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนบ่ทุกทุกคนไปเมื่อเฮาสบายด
สวัสดี
ี
สบายดี
บาย
สวัสดี